คุณสุพลศรีทับทิมเข้าสายมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมก็ต่อเนื่องจากคุณชัยยงเมื่อครู่นะครับเรื่องวัคซีน ก็เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็คนติดเชื้อรายใหม่นะครับโควิด -19 รายใหม่ก็ยังสูงอยู่นะครับเมื่อวานก็ 1,919 ครับ1919 นะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิต เมื่อวานนี้ก็เยอะนะครับ31ท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ท่านผู้ฟังนะครับก็ยังไงก็อย่าประมาทแล้วก็วัคซีนนะครับตอนนี้ก็เปิดให้สมัครในโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับเกิน60ปีขึ้นไปนะครับก็กลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว7ชนิดนะครับก็ถ้า ในความเห็นการตัดสินใจเป็นของท่านแต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับในการที่จะป้องกันเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงนะครับขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนเมื่อวานของเพชรบูรณ์ก็มีติดเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ ท่าน
ครับผมครับ
พานิชครับขออนุญาตแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งเมื่อวานได้มีโอกาสพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
ครับผม
ท่านเล่ากระซิบให้ฟังบอกว่า เป็น ความรู้สึกและก็เหตุผลส่วนตัวนะครับที่ น่าจะเป็นผลมาจากวัคซีนเหมือนกันที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ท่านสอบถามไปหลังจากที่แปลกใจว่า มี ผู้สูงวัยรายหนึ่งนะครับคุณป้ารายหนึ่งจะเรียกว่าคุณยายก็ได้อายุ 73 ปีเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์อยู่เป็นเวลาเกือบ10 วันปรากฏว่า รักษายังไงก็อาการไม่ดีขึ้นคุณหมอเลยฉุกคิดแล้วก็ไปตรวจ โควิดปรากฏว่า กลายเป็นผู้ป่วยโควิดนะครับก็โกลาหลกันทั้งโรงพยาบาลทั้งแพทย์พยาบาลที่เข้ามาคลุกคลีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึง
ครับ
ผู้ป่วยในตึกในชั้นเดียวกันเนี่ยนะครับก็วุ่นวายกันอยู่นะครับปรากฏว่านำผู้ที่เข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องตลอดระยะเวลา10 วันเนี่ยไปตรวจนะโดยเฉพาะแพทย์พยาบาลในจำนวน42 คน ไปตรวจ ก็ปรากฏว่าไม่มีใครติดเชื้อเลย ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเหลือเชื่ออยู่เหมือนกันทุกคนก็สวมแมสทุกคนนะครับทั้งญาติทั้งผู้ป่วยอะไรต่างๆนี่ปกติก็สวมแมสกันอยู่ แต่ที่เป็นข้อสังเกตที่ท่านผู้ว่าสอบถามท่านนายแพทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือ ถามว่าแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนหรือไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ได้รับวัคซีนทั้งหมดนะครับ42 คน
ครับผม
ปรากฏว่ารับวัคซีนเนี่ยเข็มแรกนี่ จำนวน31คนอีก11คนนี่เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วครบแล้ว2เข็ม ถ้าไม่เป็นผลจากวัคซีนก็ไม่รู้ว่าจะหาเหตุผลใดนะครับที่ทำให้
ครับ
เรื่องที่เราหวาดวิตกกังวลว่าโอ้โหอยู่ตั้งเกือบ10วันเนี่ย คงจะติดกันไปทั้งตึกทั้งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าทุกอย่างโล่งและก็ปลอดภัยทั้งหมดนะครับเป็นผลจากวัคซีนโดยแท้ครับ
ครับผมก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนก็ลงทะเบียนได้ที่หมอพร้อมนะครับก็ เพื่อขอรับวัคซีนนะครับก็เดี๋ยวจะมีการนัดหมายว่าของท่านจะได้คิววันไหนเดือนไหนนะครับก็ถือว่าประชาสัมพันธ์ขณะเดียวกันก็ออกนอกบ้านนะครับอย่าลืมหน้ากากอนามัยนะครับหมั่นล้างมือแล้วก็อย่าเข้าใกล้บุคคลอื่นจนเกินไปนะครับแล้วขณะเดียวกัน ก็ในส่วนของญาติพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดกลุ่มเสี่ยงนะครับอย่าลืมแจ้งทางบุคลากรทางการแพทย์ทางอสม.หรือว่าทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่จะเข้าไปช่วยดูแลต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อป้องกันครับ ครับสำหรับราคาสินค้าเกษตรนะครับช่วงนี้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรก็กำลังเพาะปลูกนะครับเตรียมดินไถเพื่อจะปลูกข้าวกันในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็มันสำปะหลังนะครับถือว่าเป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรกำลังเพาะปลูกกันนะครับก็มีราคาในส่วนของราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักนะครับวันนี้ผักกะหล่ำ6 ถึง 7 บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำราคาลงมาจากเมื่อวาน1กิโลนะครับ ลุย9บาทต่อกิโลกรัมลุยนี่ขึ้นมา1บาทต่อกิโล ผักชีโอ้โหราคาลงนะครับช่วงนี้ผักชี10บาทต่อกิโลผักชีนี่ลงมาจากเมื่อวานอีก5บาทนะครับหลังจากลงมาโดยต่อเนื่อง ผักชีลาว10 ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัมนะครับขึ้นช่าย70 ถึง 80 บาทต่อกิโลพริกฮอตแดง20บาทต่อกิโลนะครับพริกฮอตเขียว15บาทต่อกิโลนะครับพริกฮอตแดงฮอตเขียวนี่ก็ราคาไปได้นะครับก็ยังมีในส่วนของพริกจินดานะครับที่ราคายังต่ำอยู่แถว3บาท4บาท5บาทแถวๆนี้นะครับซึ่ง วันพรุ่งนี้ก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์เองก็จะมีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูก พริกจินดาพวงนะครับก็โดย ทางหน่วยราชการ รวมและบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะครับก็จะช่วยอุดหนุนซื้อจากพี่น้องเกษตรกรในราคานำตลาดนะครับก็คือจะซื้อในราคาที่8บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็พรุ่งนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านรองนิเวศได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าเป็นประธานในการที่ส่งมอบนะครับให้ทั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีแล้วก็กำลังพลทหารนะครับ ก็ถั่วฝักยาวนะครับ30 ถึง 35 บาท ผักบุ้งจีน10 ถึง 12 บาทนะครับผักบุ้งจีนนี้ขึ้นมา2บาทต่อกิโลกวางตุ้ง10บาทต่อกิโลคะน้า12บาทต่อกิโลคะน้านี่ขึ้นมา2บาทนะครับต่อกิโลกรัมแล้วก็มะเขือเปราะ5 ถึง 6 บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะขึ้นมาจากเมื่อวาน1บาทต่อกิโลครับนี่ก็เป็นราคาสินค้าเกษตรวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านสุพลศรีทับทิมเป็นอย่างสูงครับ มาติดตาม